ครับสวัสดีครับผมกฤต ธนรัตนานนท์นะครับก็วันนี้มารับหน้าที่นะครับเป็นผู้ดำเนินรายการตัว UTRADE Morning Call นะครับหรือว่าภาพรวมกลยุทธ์การลงทุนในตอนเช้าแทนพี่กิตพลหนึ่งวันนะครับเนื่องจากวันนี้พี่กิตพลติดภารกิจส่วนตัวนะครับก็เราไปเริ่มดูกันที่ภาพรวมตลาดนะครับเพราะวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยถือว่าทรงๆนะครับบวกขึ้นมาประมาณสักเกือบกลมๆเนี่ยสองจุดนะครับแล้วก็ฝ่ายที่ซื้อเนี่ยเป็นนักลงทุนรายย่อยในประเทศนะครับขณะที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็ยังคงขายอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งภาพนี้เนี่ยไม่ได้เอ่อไม่ได้ต่างจากที่เราเคยพูดไว้นะครับเพราะว่าเราเคยมองไว้อยู่แล้วว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยในช่วงนี้โฟลเนี่ยอาจจะไหลเข้ายากสักนิดนึงนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยค่าเงินบาทยังอยู่ในโซนที่อ่อนค่าอยู่แล้วเราก็ expect นะครับแต่ว่ามองว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยค่าเงินบาทน่าจะยังอยู่ในโซนอ่อนค่าต่อไปเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเฟดเนี่ยอย่างที่เรารู้กันดีว่าพอเฟดลดอัตราดอกเบี้ยช้าเนี่ยมันก็จะทำให้ตัว yield gap หรือว่าเอ่อระยะห่างนะครับอัตราดอกเบี้ยของไทยกับสหรัฐเนี่ยยังคงกว้างอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าโฟลเนี่ยน่าจะยังไหลไปที่ตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดบอนด์ของสหรัฐอยู่นั่นเองนะครับขณะที่นักลงทุนสถาบันในประเทศเนี่ยก็มีแรงซื้อเข้ามาช่วยอีกนิดนึงนั่นเองนะครับ สำหรับตัว most impact นะครับ most active นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นเอ่อ KBank นะครับที่ปรับตัวลดลงไปนะครับเนื่องจากเขามองว่างบของกลุ่มธนาคารเนี่ยโอเคอาจจะไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาต่อจากนี้ละโอเคแม้ว่าตัวดอกเบี้ยน่าจะ maintain ต่อไปแต่ว่าการ growth เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับช่วงที่มีการปรับเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยมานั่นเองนะครับแล้วก็เช่นกัน บี บี แอล ที่โดน take profit ไปเช่นกันนะครับแล้วก็แรงขายเนี่ยยังมีอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับเมื่อวานนี้ตัวที่ติด most active และบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยเนี่ยจะเป็นปตท.นะครับเนื่องจากในช่วงนี้ตัวราคาน้ำมันดิบเนี่ยน่าจะ stay high ต่อไปนะครับก็จะเป็นบวกต่อทั้งตัวปตท.สผ.นะครับแล้วก็ปตท.ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้คีย์หลักๆเนี่ยประเด็นที่ผมจะมาพูดเนี่ยก็คือตัว Digital Wallet นะครับซึ่งมีโอกาสนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงไตรมาสที่สี่ของปีนี้ถามว่าตัว Digital Wallet อาจจะต้องเท้าความก่อนนะครับว่าทำไมรัฐบาลถึงจะต้องเอาตัวนโยบายนี้ออกมานะครับทีนี้จากการสืบค้นข้อมูลเนี่ยเราทำ research กันมาค่อนข้างหนักนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจไทยถือว่าค่อนข้างอ่อนแอมากนะครับอันนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเป็น จี ดี พี ของไทยเราจะเห็นว่าโอเคในช่วงโควิดเนี่ย จี ดี พี ของเราเนี่ยติดลบอยู่แล้วล่ะติดลบมาหลายไตรมาสติดต่อกันก็ว่าได้นะครับแต่ว่าทีนี้ในช่วงหลังจากนั้นเนี่ยมันควรจะฟื้นตัวได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราดูเนี่ยคือจะเห็นว่า จี ดี พี ของไทยเนี่ยในแม้กระทั่งในปีสองสามเองการฟื้นตัวเนี่ยถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีนักนะครับอยู่ในระดับ low single digit มากกว่าเท่านั้นนะครับประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ กลมๆนะครับซึ่งก็ถือว่าน้อยกว่าในประเทศในแถบภูมิภาคเราเช่นอินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซียค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อีกปัจจัยสำคัญหนึ่งก็คือตัวหนี้เอ่อหนี้ครัวเรือนของบ้านเรานะครับที่ถือว่าพุ่งทะยานมาค่อนข้างเยอะนะครับจะเห็นว่าในช่วง ก่อนเกิดโควิดเนี่ยสักปี หนึ่งห้าหนึ่งหก เนี่ยยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โอเคค่อยๆปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยยังถือว่าโอเคยังอยู่ในระดับที่ควบคุมได้นะครับแต่ว่าทีนี้ มันมาพีคเนี่ยตอนที่เกิดโควิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าโอเค จี ดี พี เราเนี่ยก็ลดลงไปด้วยนะครับแล้วก็หนี้เนี่ยเข้าใจว่าในช่วงนั้นเองหลายๆฝ่ายก็ได้รับผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นตัวหนี้ครัวเรือนน่าจะเพิ่มขึ้นมาในช่วงนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งตรงนี้เองมันก็จะเป็นปัญหาต่อเศรษฐกิจไทยนะครับเพราะว่าโอเคพอหนี้ครัวเรือนเยอะเนี่ยมันก็ทำให้การบริโภคสินค้าต่างๆหรือว่าการใช้บริการต่างๆเนี่ยต่ำลงไปด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นปัญหาเรื้อรังให้กับเศรษฐกิจไทยต่อไปด้วยนั่นเองครับ ส่วนภาพนี้นะครับเป็นภาพที่เรามองว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่รัฐบาลเนี่ยจะเป็นจะต้องใช้ตัว Digital Wallet ขึ้นมานะครับก็คือตัวเอ่อ informal economy นะครับ informal economy คืออะไรนะครับ informal economy เนี่ยคือเศรษฐกิจที่ไม่ได้รวมอยู่ในระบบภาษีนะครับเช่นโอเคบางร้านค้าหรือว่าบางธุรกิจเนี่ยที่เขาไม่ได้อยู่ขึ้นมาแบบเสีย แวต หรือว่าจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยรัฐบาลก็เล็งเห็นนะครับเพราะว่าจากการเก็บข้อมูลของเราเนี่ยจะเห็นนะครับว่าตัว informal economy เนี่ยอยู่ในระดับสูงนะครับของไทยเนี่ยประมาณประมาณสัก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับปี สอง สาม หรือว่าปีก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าระดับเนี่ยอยู่สูงกว่าหลายๆประเทศในโลกนะครับ เท่าที่เราเช็คมาล่าสุดเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบสี่ สิบห้า ของโลกเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันกับตัวถ้าเราเทียบในภูมิภาคเนี่ยจะเห็นนะครับว่าตัว informal economy ของเราเนี่ยถือว่า stay high หรือว่าอยู่ในระดับสูงกว่าหลายๆประเทศเลยนะครับ ซึ่งถ้าเรามองแล้วเนี่ยมันจะกระทบยังไงบ้าง เราก็จะเห็นว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยประเทศไหนที่มีเศรษฐกิจนอกระบบภาษีสูงเนี่ยมักจะมี จี ดี พี ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ เราเห็นได้ชัดเลยว่าโอเคไทยเนี่ยมีตัว informal economy หรือว่าเศรษฐกิจนอกระบบภาษีเนี่ยถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็กระทบต่อ จี ดี พี growth ของไทยให้อยู่ในระดับระดับต่ำกว่าหลายๆประเทศในแถบบ้านเรานะครับ ขณะที่ตัวอินโดนีเซียเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าตัว informal economy ของเขาเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ปลายๆนะครับ มันก็จะสะท้อนมาอย่างตัว จี ดี พี growth นะครับว่า จี ดี พี growth ของเขาเนี่ย จะสูงกว่าเราค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งถามว่ามันเหตุเป็นเป็นเหตุเป็นผลกันไหมก็พอจะเป็นเหตุเป็นผลกันอยู่นะครับ เพราะว่าโอเคพอรัฐบาลไม่สามารถเก็บภาษีจากบางธุรกิจในบ้านเราได้เนี่ยมันก็ทำให้ตัวการใช้จ่ายของภาครัฐหรือว่าการลงทุนต่างๆเนี่ยน้อยลงไปด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งตัวโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าตัวนโยบายต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะออกมาน้อยลงเพราะฉะนั้นมันก็จะกระทบต่อ จี ดี พี นั่นเองนะครับ ซึ่งพอตัว Digital Wallet ออกมาใช้เนี่ยมันจะได้ประโยชน์ตรงขาที่สองนะครับ เพราะว่าขาที่สองเนี่ยมันจะต้องใช้นะครับในช็อปกับช็อปหรือว่าร้านค้ากับร้านค้าเนี่ยคือร้านค้าในรอบที่สองเนี่ยจะต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเรามองว่าน่าจะเป็นปัจจัยหลักของรัฐบาลนะครับที่จะดึงดูดพยายามดึงดูดนะครับตัวร้านค้าที่อยู่นอกระบบระบบภาษีเนี่ยเข้ามาใช้แล้วก็เข้ามาอยู่ในระบบระบบระบบภาษีให้ได้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เองมันก็จะเป็นบอกต่อเศรษฐกิจไทยในระยะยาวเพราะว่าตัวฐานภาษีของรัฐบาลที่จะจัดเก็บได้เนี่ยมันก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็การใช้จ่ายของรัฐบาลต่างๆในอนาคตรัฐบาลก็จะมีบัตเจตมากขึ้นหรือว่ามีเงินมากขึ้นนะครับในการดำเนินนโยบายต่างๆหรือว่าโอเคมีนโยบายต่างๆออกมาเพิ่มเติมแล้วก็การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของไทยนะครับจะเห็นว่าปัญหาเศรษฐกิจไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแล้วก็เรื้อรังมาตลอดหลายปีนะครับจะเห็นว่าภาพนี้เป็นตัวการลงทุนของบ้านเรานะครับจะเห็นว่าตัว เอ็ม พี ไอ เนี่ยเป็นดัชนีสะท้อนการลงทุนของภาคเอกชนนะครับจะเห็นว่าตัวนี้ยังอยู่ในระดับที่ติดลบนะครับหรือว่าเป็น negative zone มาต่อเนื่องราวๆสัก สิบห้าถึงสิบหก ไตรมาสละซึ่งตรงขออภัย สิบห้าถึงสิบหก เดือนนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นปัญหาในระยะยาวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอโอเคหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมาจาก consumption ก่อนแหละหรือว่าการบริโภคที่ไม่ได้โตมากนักนะครับเพราะฉะนั้นในสต็อกหรือว่าสินค้าในสต็อกเนี่ยที่เกิดในตอนโควิดเนี่ยก็ยังมีสต็อกอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นการผลิตเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลเองเนี่ยก็พยายามนะครับที่จะหามาตรการอะไรก็ได้นะครับที่มา กระตุ้นการบริโภคภายในประเทศนะครับซึ่งก็ถ้าเราดูในนั้นเอ่อ Digital Wallet เนี่ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับเพราะว่ากระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศโดยตรงเลยแล้วก็พอการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับที่จะทำให้ตัวสต็อกสินค้าที่ผลิตในช่วงก่อนหน้านี้ค่อยๆลดลงไปนะครับแล้วก็ทำให้บริษัทต่างๆกลับมาเดินเครื่องผลิตมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นทั้งการผลิตเองก็อาจจะมีการกระตุ้นขึ้นด้วยรวมถึงพอการผลิตเพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าที่สิ่งที่จะตามมาเลยเนี่ยก็คือความต้องการของ labor นะครับหรือว่าการจ้างงานมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะเป็นลูกโซ่ต่อไปในการของกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอันนี้นะครับถามว่าสิ่งที่น่าสนใจของภาพนี้เนี่ยเราอยากชี้ให้เห็นนะครับว่าโอเคเท้าความก่อนว่าเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ย ทางญี่ปุ่นนะครับเขามี เขามีนโยบายคล้ายๆเราเลยก็คือชื่อว่า Shopping Coupon นะครับซึ่งในปีนั้นเนี่ยรายละเอียดจะมีโอเคมี detail บางอย่างที่คล้ายเราแต่ก็มีหลายๆอย่างที่ต่างจากเราในรอบนี้นะครับซึ่งในรอบนั้นเนี่ย Japan เนี่ยเขาใช้อายุนะครับเกณฑ์ของอายุเนี่ยเป็นเกณฑ์ในการ criteria สำคัญนะครับในการดำเนินนโยบายว่าโอเคจะแจกให้ใครบ้างซึ่งในรอบนั้นเขาจะแจกให้กับคนเรือนนะครับที่มีคนที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีนะครับหรือว่าเป็นเด็กแล้วก็อายุมากกว่า หกสิบห้า ปีนะครับก็คือโฟกัสที่ตัวอายุเป็นเกณฑ์ก็คือวัยรุ่นแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุนะครับซึ่งในรอบนั้นเนี่ยสิ่งที่ผลออกมาเนี่ยจะมี study หนึ่งนะครับซึ่งออกมาถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยออกมาเมื่อประมาณปีสัก สองพันสอง นะครับซึ่ง study ในรอบนั้นก็จะชี้ให้เห็นว่าโอเค impact ต่อเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากนักนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะมี impact ต่อ semi durable นะครับหรือว่าสินค้ากึ่งคงทนเช่นอะไรบ้างโอเคเช่น เสื้อผ้านู่นนี่นั่นเนี่ยนิดหน่อยนะครับแต่ว่าสินค้าประเภทคงทนเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบหรือว่าผลกระทบเชิงบวกเลยนะครับสินค้าคงทนเช่นอะไรบ้างโอเคเช่นสินค้าใหญ่ๆเฟอร์นิเจอร์นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะชี้ให้เห็นเนี่ยตัว Digital Wallet ในรอบนี้เรามองว่ามีความแตกต่างจากตัวของญี่ปุ่นอยู่พอสมควรนะครับหนึ่งเลยเนี่ยคือไซส์ที่ใหญ่กว่านะครับทั้งนี้ของจำนวนที่ได้รับประโยชน์จำนวนคนที่ได้รับประโยชน์นะครับก็คือตัวประชาชนนะครับที่ มีจำนวนมากกว่าอย่างชัดเจนนะครับประมาณสักสองเท่านะครับกลมๆเราจะเห็นว่าตัวจำนวนผู้ได้รับประโยชน์ในรอบนี้เนี่ยมีประมาณห้าสิบล้านคนนะครับซึ่งถ้าเราไปตีทั้งหมด กับประชากรทั้งหมดของไทยเนี่ยก็คิดเป็นประมาณสัก เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัว funding เนี่ยขนาดของโครงการโครงการ Digital Wallet เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่าค่อนข้างเยอะนะครับประมาณสักโอเครอบนี้ประมาณ ห้าแสน ล้านอย่างที่เรารู้กันดีนะครับถ้าเราเทียบกับ จี ดี พี ในปี สองพันสามเนี่ยก็จะคิดกลมๆประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตัวโครงการของญี่ปุ่นเนี่ยในรอบนั้นเนี่ยคิดเป็นประมาณแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของตัว จี ดี พี เท่านั้นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าของเราเนี่ยใหญ่กว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็เกณฑ์ในการคัดตัวผู้ได้รับสิทธิ์ของเราเนี่ยแตกต่างจากญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยโอเคหนึ่งด้วยคัดอายุนะครับที่มากกว่าสิบหกแล้วก็สองเนี่ยคือคัดตัวรายได้แล้วก็ความมั่นคงนะครับก็คือคัดรายได้มากกว่าโอเคมากกว่า แปดแสน บาท แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีนะครับแล้วก็มีเงินฝากเนี่ยไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับนับในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเรามองว่าโอเครัฐบาลคงคิดมาแล้วล่ะว่าเกณฑ์นี้น่าจะเหมาะสมนะครับแล้วก็น่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเราได้นะครับเพราะว่า โอเคว่าง่ายๆก็คือกลุ่มนั้นเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่มีเวลต่ำหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายของเขาเนี่ยน่าจะเยอะกว่ากลุ่มที่เอ่อมีค่ามีรายได้สูงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เอง spending แล้วก็ consumption เนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากๆนะครับ มาถึงผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับเท่าที่เรา research ข้อมูลมาเนี่ยผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ยมีอยู่สามแหล่งหลักๆด้วยกันนะครับก็คือทางเอ่อหนึ่งเลยคือธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่ expect นะครับหรือว่าคาดการณ์ว่าตัว Digital Wallet เนี่ยจะ impact นะครับหรือว่าส่งผลกระทบเชิงบวกต่อเอ่อ จี ดี พี จี ดี พี ไทยเนี่ยประมาณสัก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแหล่งที่สองนี่คือตัว ที ดี อาร์ ไอ นะครับที่คาดการณ์ว่าตัว Digital Wallet จะกระทบนะครับผลกระทบเชิงบวกเนี่ยต่อ จี ดี พี ไทยประมาณสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้เนี่ยโอเคเรามองว่าในระดับ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดได้นะครับแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยมองมากกว่านั้นนะครับโดยกระทรวงการคลังเนี่ยก็มองผลกระทบต่อตัว จี ดี พี นะครับประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งก็ถือว่ามากกว่าตัวธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทยมองด้วยนะครับรวมถึงตัว ที ดี อาร์ ไอ มองทีนี้ถามว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นของโครงการนี้มันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับหนึ่งเลยต้องเท้าความว่าโอเคสิ่งที่กังวลมาก่อนหน้านี้เนี่ยคือ source of fund นะครับหรือว่าแหล่งเงินทุนที่จะนำใช้ในโครงการนี้นะครับซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยประเด็นดังกล่าวเรามองว่าเคลียร์แล้วล่ะเพราะว่า source เนี่ยคือหลักๆรัฐบาลก็ได้ใช้มาจากสามแหล่งนะครับหลักๆก็ประมาณเท่าๆกันประมาณสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งทั้งทั้งสามแหล่งนะครับก็คือตัว fiscal budget นะครับหรือว่างบประมาณปีนี้ปีสองสี่แล้วก็งบประมาณปีหน้านะครับหรือว่าปีสองห้าแล้วก็อีกแหล่งนึงเนี่ยมาจากตัวมาตรการพิเศษนะครับจากธกสเนี่ยแล้วก็อีกแหล่งนึงที่เราอาจจะต้องโอเคติดตามหน่อยแต่เราเชื่อว่าน่าจะอนุมัติได้นะครับก็คือพรบเงินเอ่อที่จะขอเงินเพิ่มเติม หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาทนะครับมา add on ตัวเอ่อปีงบประมาณปีสองสี่นะครับเพราะว่าเท่าที่รู้มาเนี่ยโอเคงบประมาณปีสองสี่อาจจะไม่ได้ถึงเป้าประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ดห้า แสนล้านนะครับซึ่งโอเคพรบเงินกู้เข้ามาเพิ่มเนี่ยก็น่าจะทำให้กลมๆถึงห้าแสนล้านบาทได้นั่นเองนะครับอีกประเด็นนึงนะครับความเสี่ยงจากกับโครงการนี้เนี่ยก็คือตัวล่าสุดเองที่คุณเศรษฐานะครับมีข้อร้องเรียนไปนะครับแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับคำร้องไปแล้วทีนี้เราก็ต้องติดตามนะครับว่าโอเคศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะรับโอเคจะตัดสินยังไงนะครับว่าโอเคถ้าหากคุณเศรษฐาไม่ผิดเนี่ยเราก็เชื่อว่าโครงการน่าจะเดินหน้าต่อไปได้นะครับทีนี้เคสที่สองเนี่ยถ้าเกิดว่าผิดผิดแล้วยังไงต่อนะครับผิดเนี่ยก็คือเอ่อคุณเศรษฐาก็จะหมดสถานะตัวนายกรัฐมนตรีไปนะครับแล้วก็ทำให้ตัวครม.เนี่ยจะต้องมีการโหวตนายกรอบใหม่นะครับแล้วก็จะมีการฟอร์มรัฐบาลกันใหม่อีกรอบนึงทีนี้ถ้าเราเราเชื่อว่าโอเคถ้าพรรคเพื่อไทยยังเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเหมือนเดิมเนี่ยแล้วก็โอเคนายกยังมาจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็เชื่อว่าตัว Digital Wallet เนี่ยน่าจะเดินหน้าต่อไปได้นะครับใน worst case เลยเนี่ยโอเคอาจจะมีการ delay ออกไปบ้างแต่เราเชื่อว่าน่าจะยังสามารถเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นกลมๆนะครับของตัว Digital Wallet ที่เราศึกษามากันค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับหุ้นนะครับที่เราคาดว่าน่าจะได้ประโยชน์ต่อตัว Digital มากที่สุดแล้วก็เป็น top pick ของเราวันนี้ด้วยเนี่ยตัวแรกเนี่ยเป็น ซี พี โอ นะครับเพราะว่า ซี พี โอ เนี่ยคือถามว่าได้ประโยชน์โดยตรงเลยเพราะว่าเอ่อหนึ่งเลยคือสินค้าของเขาเนี่ยมี grocery store หรือว่าสาขาของเขาเนี่ยมีทุกๆอำเภอก็ว่าได้เพราะรอบแรกเนี่ยประชาชนจะต้องไปใช้กับร้านค้าที่อยู่ในอำเภอถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นตัว ซี พี โอ เนี่ยหรือว่าร้านค้า เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยแน่นอนว่ามีอยู่ในทุกๆอำเภออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองได้ประโยชน์โดยตรงแล้วก็แน่นอนว่า ซี พี โอ ก็อยู่ในระบบภาษีของรัฐบาลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ได้ทั้งรอบหนึ่งแล้วก็รอบสองเลยนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยตัวที่สองเนี่ยเป็น ซี พี Extra นะครับที่เรามองว่านั่นจะได้ประโยชน์รองลงมาเพราะว่าโอเคพอรอบแรกสมมติผมไปซื้อหมูปิ้งเนี่ยโอเคแม่ค้าหมูปิ้งฉันต้องเอาเงินไปใช้ต่อนะครับซึ่งในรอบที่สองเนี่ยรัฐบาลก็กำหนดนะครับว่าจะต้องไปใช้กับร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นโอเคร้านแม่ค้าหมูปิ้งเนี่ยอาจจะต้องไปซื้อของวัตถุดิบเพิ่มเติมซื้อหมูซื้อซอสนู่นนี่นั่นจากร้านแมคโครอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็จะเป็นประโยชน์รอบที่สองนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเราเลือกเป็นโอสถสภานะครับโอสถสภาเนี่ยเรางบเนี่ยโอเคน่าจะเริ่ม bottom out ไปแล้วนะครับแล้วก็น่าจะเริ่มค่อยๆฟื้นตัวทีนี้ถามว่าโอสถสภาเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากโครงการนี้ด้วยนะครับเพราะว่าโอเคโอสถสภากลุ่มผู้กลุ่มผู้บริโภคสินค้าประเภทนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าโอเคจะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มแรงงานนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเชื่อว่าน่าจะมีการบริโภคหรือว่าซื้อสินค้าของโอสถสภาที่มากขึ้นด้วยนะครับประกอบกับงบที่น่าจะค่อยๆเริ่มฟื้นตัวเนี่ยเราเลยเราเลยมองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นธนพิริยะนะครับเป็นร้านค้าปลีกขนาดเล็กนะครับที่อยู่ในโซนภาคเหนือนะครับซึ่งเรามองว่าโอเคพอเป็นอยู่ในโซนที่เป็นไม่ได้ในกรุงเทพเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์โดยตรงมากขึ้นนะครับเพราะว่าโอเคประชาชนก็มีตัวเลือกน้อยลงเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายต่างๆเนี่ยน่าจะวนอยู่ในตัวธนพิริยะค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะตัวโซนภาคเหนือที่มีขนาดเศรษฐกิจค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นปัจจัยนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัว Digital Wallet นะครับรวมถึงหุ้น Top Pick ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็รายการผมเนี่ยก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับฟังแล้วก็รับชมกันจนจบนะครับขอบคุณครับ